สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า Mark Ten แก้ซอฟนะครับเนี่ยวิธีการแก้ซอฟ ก็คือ เอาดินเปียกขึ้น เห็นไหมครับร่วงดินเปียกขึ้น แต่ก็ดินแห้งลงแทนนะครับ โอ้มันยังแฉะอยู่เลยครับตรงนี้ ตากลงไปยังเปียกอยู่ครับนั่น โอ้ นี่แหละครับคือการวิธีการแก้ซอฟ เอามาตากแดดไว้ก่อน แล้วก็จะเอาตัวแห้งลงแทนครับ เจ้า KOBELCO เอส เค สองร้อย Mark Ten นะครับเนี่ยสีสันสวยงาม เจาะลงไปล่วงลงไปครับ วัยรุ่นครับนะครับเนี่ย แล้วก็เป็นงานพอสมควรน่าจะเป็นรถมาตั้งแต่น้อยๆ ประสบการณ์ขับรถก็ค่อยคั่วเอาแต่เล็กๆแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวก็ได้เป็นขั้นอาจารย์ครับ ตอนนี้ก็เป็นครูไปก่อน ถ้าเป็นครูก็คือครูสอบบรรจุได้ พ้นจาก พ้นจากเออเป็น จากอัตราจ้าง มาเป็นถ้าระบบครูนะครับก็พ้นจากครูอัตราจ้างมาเป็นครู บรรจุนะครับเนี่ย ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยแล้วก็ได้ เป็นระดับอาจารย์ครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตั้งแต่ เด็กๆนะครับ แต่ถามว่าได้ขึ้นรถใหม่นี่ ก็ถือว่าเฒ่าแก่ไว้ใจพอสมควรนะครับ Mark Ten รุ่นสิบ มันมีรุ่นสองร้อยสิบออกมาแล้วนะครับเจ้าโกเบเนี่ย เหมือนเห็นชาติเจริญทรัพย์รีวิวอยู่ นี่คือวิธีการแก้ซอฟครับเอาดิน เปียกขึ้นเอาดินแห้งลงแทนนะครับดินเปียกเอามาตากไว้นี่แหละ ทิ้ง ไว้ตากแดด นานๆแล้วก็ แห้งไปตามกาลเวลาแล้วก็ เอาลงมาคืน โกยเอาหน้าดินที่แห้งแล้วนะครับมาลง ดินเปียกก็เอาขึ้น แก้ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ใช่แล้วค่อยหยุด เสร็จแล้วก็ ย่ำด้วย ล้อแท็กเหล็กท่านนี่แหละ แก้ซอฟเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ลงมาย่ำครับไปครับมาครับไปครับมาแล้วครับเนี่ย ไปละ ตั้งลำ ไปทางไหนต่อ ตั้งลำรถใหม่ นี่แหละ รถใหม่มันก็นิ่มครับเดินนิ่มทำงานก็นิ่ม ทำงานก็ปื๊ดป๊าดไปหมด เจาะตรงไหนอีก เอาดินแห้งมาลงแล้วครับ ดินแห้งก็คือหน้าดินแหละครับ เอาหน้าดินลงมาไว้แทนเนาะ แล้วก็ส่วงตัวดินที่ เปียกขึ้นไปนะครับ ทำอยู่งี้แหละ เพื่อให้มันผ่านนะครับ แล้วค่อยลงดินได้ โอ้โห ยังแฉะมากเลยครับ เพราะว่าเริ่มลงงานช่วงหน้าฝนครับ โอ้ แฉะมากเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นตรงช่วงที่ ของทีมงานรัตนชาตินะครับ มารับเหมาตรงนี้นะครับ ทำกันไปเรื่อยๆครับ เอาดินแห้งลงไปแทน แค่นี้ก็แข็งใช้ได้แล้ว เอาดินแห้งลงมา บริเวณด้านข้างไหล่ถนนนี่แหละครับ ที่จะ เปียกมากนะครับ แล้วก็ใช้แรงกดของไฮดรอลิกรถนะครับ ปั๊มนะครับเนี่ย ใช้แรงของรถกดลงไปนะครับ ระบบปั๊ม กดแล้วครับ นี่แหละวิธีการแก้ซอฟนะครับ แทงดู เอาขึ้นมานะครับ ดินแห้งลงครับ เจ้ามาร์คเทนนี่มีหน้าที่แก้ซอฟนะครับ ตรงไหนที่ไม่ผ่านไม่อะไรนะครับ มาร์คเทนคันนี้แหละจะคอยแก้นะครับ เอาดินแห้งลงแล้วครับ อ่ะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ